ความจริงมันก็คือความจริง มาแล้ว ชัดไหม หมวดอีกแล้ว เอ๊ะผมนั่งคิดมารู้หมวดตั้งนานแล้วนะหมวดเลิศอ่ะ หมวดเลิศยังยังยังมีการจับคนร้ายได้ จิตใจยังได้ หมวดโลดถามว่าที่เคยจับใครบ้างไหมอยู่
มาแล้วเลย บี้กันมาแล้ว เอาไกลเองบ้าแล้วเรือพายแป๊บเดียวถึงบ้าไง
เอากันจริงเว้ยเอากันจริงเว้ย เอากันจริงเว้ยซัดกันมาแหลกหลาเลยนั่นเอากันจริงเว้ยเอากันจริงเว้ย
เอากันจริงเว้ยเอากันจริงเว้ย เอากันจริงเว้ยซัดกันมาแหลกหลาเลยนั่น
เอากันจริงเว้ยซัดกันมาแหลกหลาเลยนั่น
เกียรติกลางกลางโค้งกลางกลางกลางโค้งกลางกลางตรงนี้ไม่มีการยอมครับเรือคู่นี้เรือคู่นี้ตกน้ำตกเรือไปเรื่อยเรือคนนี้ขยี้กันมาไม่มีการยอมให้ลงน้ำลงน้ำแดงไอ้น้ำพอพี่ดาแม่พี่คุณทองพี่ดาแม่พี่คุณทองลงน้ำไอ้น้ำก็ขอพ่อแววเรือเดินตะเบอร์อยู่เรือเดินตะเบอร์อยู่ยังฟังไม่ออกเรือกระบอกเขาเร็วไปน้ำไปขอดูสายตาเล็กน้อยเรือน้ำมาเล็กน้อยน้ำขอไอ้น้ำขอ ขอเขาแล้วเริ่มเปลี่ยนแล้วเอาแล้วพี่ดาแม่พี่คุณทองเริ่มตกใจแล้ว
ว่าจะพายบนพายนี่พายกันนี่ได้หรือไม่เรือบ้านใกล้เรือเล็กบางคนเดียวกันบางคนหน้าหรือไม่ทันเวต่างคนต่างต่างต่างคนต่างกันต่างคนต่างกันตามสายตาของเราเราเราแล้วเรากับแผลแล้วเราดาแม่เราบอกว่าสู้นี่สู้นี่สู้นี่กอดแล้วกอดแล้วกอดได้แรงได้หรือไม่ได้
ลักษณะนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับฝีพายสังฝั่งตองกี้หรือว่าตองเพชรนะครับเหมือนแบบสบายสบายไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเรือนี้นะที่ดาที่คุณของไม่ตามมาเพราะการเรือเราควบคุมสถานการณ์ได้ว่าแล้วในท้ายช่างโอเรือจะลงต้องประคองประคองเรือค่อยปล่อยไหลเข้า เส้น
ด้วย ร่องน้ำแดง พญาพญาชาละวัน ลำใหญ่ไล่ซัดกับสี สุวรรณจากมัธยมอ๋อ สุวรรณบอกไม่ลงไม่ลงขอหมูประจันตาแหลกลานมากับไทยกับพญาชาละวันของยกมีแก้วมาผลมันเอาชิงได้วันนี้นะสองหมื่นแต่มันเป็นแชมป์เอาไปห้าหมื่นแต่มันพหลวงเป็นแชมป์เอาไปหนึ่งแสนนี่คือคำมั่นสัญญานายกบุญมีแก้วมาผลไล่ชนเหนือไล่ชนมาโถลูกศรีสุวรรณไอ้ฝีพายชุดผีเข้าผีออกบางทีผีก็หลอกตอนกลางวันแต่ดูซิว่าแขกขายเขียงลูกศิษย์หลวงพ่อตีจะได้ขยี้ได้หรือไม่
ครับใต้สะพานเรากันทั้งสองลำครับว่าเรือดาวเรือก็คือเรือดาวของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรก็คือพญาชาละวันพญาชาละวันบอกว่าลำใหญ่ของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรขายกับลำน้ำสีนั่นก็คือศรีสุวรรณศรีสุวรรณศรีสุวรรณจากพิษณุโลกบอกว่าชาติจังหวัดพิจิตรก็คือชาละวันมองตามสายตาเที่ยวนี้เอาละครับพี่น้องชาวเรือมองตามสายตาเรือน้ำแดงพญาใหญ่พญาใหญ่ชาละวันเริ่มหิวเริ่มหิวศรีสุวรรณมา รู้ตัวว่าเป็นรองแต่ไม่ลดละความพยายามแต่ดูด้วยสายตาแม่ชื่อชัดเชิงของทางด้านพญาชาละวันบอกของท่านนายกบุญมีแก้วบางคนนั้นเป็นต่อย้ำมาบานนิดตามมาบานนิดได้แต่ว่าเรากันในนามพญาชาละวันตีชิงนี้ตีชิงนี้เดชไอ้ด้วยแม่สีไล่กระขอชาละวัน
ชาละวันดูเรื่องชาละวันจะพายแบบสบายอกสบายใจแบบนี้พายไปเรื่อยๆเพียงเพียงแต่ว่าแม่ศรีสุวรรณนั้นก็ไม่ยอมไม่ท้อกระแทกพยายามจะขายมาต้องไปไปผ่านเส้นใจได้ผ่านเขาแดงผ่านต้องมีโได้แล้วพญาพญาพญาชาละวันของท่านนายกบุรีก็หนีเข้า
รอบแรก
นิดเดียวเนาะ
แม่สงสัยปุ้ยเวลาทองนี่จะเป็นปุ้ยเป้าเปียกครับ ในหัวนี่น้องบอลครับรูปหล่อเหมือนกันมีหนวดจุ๋มจิ๋ม เจอกับเก่งโพทะเลครับจอมเก่าปึ้กตั้งแต่สมัยเพชรโพธิ์ดำเป็นเรือสิบสองฝีพายในอดีตแล้วมาโด่งดังในประเภทของเทพพิษณุของโกทิวครับ ตอนนี้เป็นฝีพายอาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์นั่งขี่ในนามเจ้าแม่ประดู่ทองของทัพเรือจากราชนาวีไทย
ใช่ ลงไปแล้ว มาแล้วจ้า
พอได้เวลาออกผมก็บอกว่าออกมาพอดีเลยดูว่าในนามของเจ้าแม่เจ้าแม่ประดูทองก็อยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูว่ากัดไม่ปล่อยไร้ขัดแล้วแก้วท่าเขาไม่ไม่เอาแล้วไม่ฟังลีลาขายหลงแล้วก็อยู่ร่องน้ำแดงในนามว่าเจ้าแม่ประดูทองแต่ถามว่า
เร็วมากเลยคู่เนี้ย
เขา เขาวงนาวาจะ
เป็นเรือยาวใหญ่นะห้าสิบห้าฝีพาย
ถึงไม่ยอมกันดูไหมแกเชื่อวงแกเชื่อวงจากขอใจไม่ฟังแล้วกันตามโคตามนั้นตามโคตามบ้านหัวพายพายเปิดแล้ว
ตายตายหมดระบบเถิดเถิดไม่กันต้องคูลงลงน้ำแดงในน้ำของเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองตั้งหลักตั้งหลักตั้งเหลี่ยมได้ก่อนแล้วที่วิจิตรเป็นการในช่วงที่เขาวงนาวาเถียดท้ายน้อยเอาแล้วเขาวงนาวาไม่ยอมไม่ท้อแท้ตั้งหลักเช่นเดียวกันเริ่มมาดิ้งขึ้นมาเริ่มเกาะคอเริ่มเกาะคอเริ่มเกาะคอเจ้าแม่ประดูทองประดูทองติดเทอร์โบแล้ว ไฟแรงแรงหนีไต่คุณตรกลงตลาดเลยครับกรองน้ำสีแดงในน้ำเจ้าแม่ ประดูทองฉลามร้ายจากกองทัพเรือบอกว่าตอนนี้เป็นกองทัพบ้านด้วยก็พาเจ้าแม่ประดูทองประดูทองรอสะพานแขวนไว้ก่อนเลยเขาวงนาวาบอกว่าเริ่มจะกอดขาได้แล้วเริ่มจะกอดแล้วกอดขาลำแล้วกอดแล้วแต่ว่าประดูทองไม่ยอมด้วยประดูทองหนีแล้วจ้า
หนีอย่างนี้เขาบอกว่าตีขู่ไม่ให้สู้เที่ยวต่อไปถ้าอย่างนี้เจ้าแม่ประดู่ทองมาขอจองไว้ก่อนเที่ยวนี้ถึงสตอกดูกันแบบสบายสบายในเมื่อเขาวงนาวาทำท่าจะต้องยอมสารภาพแล้วว่าสู้ไม่ได้จริงๆหลังจากที่กรรมการฟันธงก็ใส่กันมาเต็มที่ได้แล้วระยะนี้ครับเรือดีเขาวงนาวาก็ต้องยอมปล่อยให้เจ้าแม่ประดู่ทองกับเจอชายหนีเข้าเส้นชัยในเที่ยวนี้ครับ
ครับเราก็นั้นจะย้อนกลับโน่นถึงกำลังเนาะ
ใช่
กับ
สอนนารายณ์
สอนอะไร
แล้วก็พอหลวงพ่อแววกับธิดาพิกุลทอง
ครับเราจะมายังกลับสายน้ำหลังจากนั้นก็จะมาเข้าสู่ในรอบชิงครับเดี๋ยวเราจะบอกทีที่คู่ชิงตอนไหนเนาะนะครับก็คงจะพายไปเรื่อยๆนะครับในวันนี้เพราะวันนี้เรามีพิธีปิดและมอบ สิ่งการรับด้วยพระราชทานทั้งสามประเภทนะครับ นี่ที่ไปพายนั้นเจ้าแม่ประดู่ทองครับได้ข่าวว่าตีรถโน่นจากท่าน้ำลงมาเองเลย เราบอกให้อยู่ตั้งแต่เมื่อวานไม่ยอมอยู่อาจารย์
วันนี้นอกจากมีชิงในประเภทเรือแล้วเนี่ยยังมี ชิงนักพากย์